สวัสดีค่ะ มีรถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะ 12,000 กิโลเท่านั้นนะคะ Mazda2 1.3 High Connect เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2020 ค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถสภาพป้ายแดงน่าใช้สุดๆเลยนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถซีดาน 4 ประตูที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ Mazda2 1.3 High Connect เกียร์ออโต้ปี 2020 ค่ะ ไมล์ 12,000 เองนะคะ รถสวยสุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยเลยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทค่ะ ดูเลขไมล์สิคะ 12,000 แท้ๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ กล้องส่องถอยค่ะ เครื่องเสียงนะคะ VCD CD AM FM AUX นะคะ Navigator นะคะ น่าใช้ค่ะ USB ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบ Central Lock ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 419,000 บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ส่งเดือนละ 8,000 บาทเองค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 16,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพป้ายแดงนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ไมล์แท้รับประกันให้เลยนะ ไมล์แท้ 10,000 กิโลรถไม่มีอุบัติเหตุเลยค่ะ ไม่มีจมน้ำรับประกันให้เลยนะ เป็นรถป้ายแดงมือแรกเลยนะคะ คันนี้เติมน้ำมัน E20 ได้ด้วยค่ะ รุ่น Skyactiv Technology นะคะ นี่มีเซ็นเซอร์ด้านหลังสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เติมน้ำมัน E20 ก็ได้ด้วยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่นะคะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตด้วยนะคะ ดูสิคะ ลายสวยมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะผ้าลายสวยสุดๆเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะคันนี้ สภาพดีค่ะ เดี๋ยวจะเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องเดิมเลยนะคะ เครื่อง 1,300 ซีซีค่ะคันหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุสีเดิมค่ะ น่าใช้สุดๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถซีดาน 4 ประตูสภาพสวยสภาพป้ายแดงต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Mazda2 1.3 High Connect เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2020 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050 858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 5050 858 มาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ